เฮ้ยเส้นมันยาวมาก อะไรกันเนี่ยอย่างมาเนี่ยมา
อีกทีเหรอ
ลุยฮะ
จะได้บอกไม่ฟลุกนะคะ
อืม แบบดี ดีเลย
ไปกินน้ำจิ้มเขาหมดแล้ว
อืม นี่มา จัดไปครับลุยฮะ
แต่ลูกชิ้นเขาดูเต่งมากอะ ดูเด้งเด้งดีจัง
บะหมี่ต้มยำครับผมบะหมี่ต้มยำปลานะฮะใส่พริกเพิ่มหน่อย
หน่อยแล้วน่ะ
ร้านนี้คือโอก๋วยเตี๋ยวพริกสดนะครับแซ่บมาก อือหือ คือจะบอกว่าน้ำต้มยำเข้มข้นมากอ่ะดูดิ โอ้โห
อีกทีสิ
อือหือเข้มข้นมากฮะ อืม แซ่บ แซ่บจริง นี่ดูเส้นดูเส้นบะหมี่
ยาวไปไหนละ
เวลากินต้องยืนกินนะอย่างนี้
เออยืนดีกว่าฉันว่ายืนดีกว่า
ลุยฮะ
ต้องยืนแหละ ถ้าเส้นจะโอ้โอ้โอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อือหือ
อือหือกินยังไงกินยังไงไม่ให้เลอะทุกคนมีความสงสัยในจุดนี้นะคะ
เฮ้ยจะบอกว่าดีมากเข้มข้นมากก็ดี เฮ้ยเส้นมันยาวมาก อะไรกันเนี่ยอย่างมาเนี่ยมา
อีกทีเหรอ
ลุยฮะ
จะได้บอกไม่ฟลุกนะคะ
อืม แบบ แล้วร้านนี้นะฮะดูปลาดูปลาชิ้นปลาเขา ใหญ่มากมาอือหื
ขาวอวบ
อลุยฮะ อืม ดีมาก
ลูกชิ้นเขาก็ลูกโตโตทำไมโตอย่างนี้
ใช่ อืม นี่ลูกชิ้น ลูกปิงปองเลย ลุยครับ
เด้งดึงไหมเคี้ยวสิ
อืมรุ่ง อ๋อ
คืออะไรร้อน
อืม
โอปป้าไม่เคยให้โอกาสอาหารได้หายร้อนนะคะ
ผมว่า
เดี๋ยวเรามากินต่อนะเรากินชามต่อไปก่อน
นี่คือ signature ของของทางร้านนะครับบะหมี่ไอ้ไม่บะหมี่บะหมี่พริกสด
โอ้ บารมี
อืม บะหมี่พริกสดนะครับอันนี้เป็นบะหมี่ใส่น้ำพริกสดๆมาแบบนี่เนี่ยแบบพริกอย่างเงี้ยอ่า
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อ่าใส่เพิ่มเหรอ
อืมใส่เพิ่มหน่อยครับไม่งั้นมันจะไม่ดีนะฮะ
อืมกลิ่นเย้ายวนมากว่าดีบอกเลย
เฮ้ยมันหอมจริงว่าดีเลย อื
เส้นยาวสะใจมากอ่ะ
ม ลุยครับ
เอาไม่ยืนแล้วเหรอคะคุณ
อืม ดีเลย เหมือนจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
เอาแล้วใส่พริกป่นไปอีก
ลองพริกหน่อย
หน่อย
ตามสไตล์เราใส่น้อยไง
นี่คือหน่อยนะ
นี่ก็หน่อยฮะ
ช่วยนิยามคำว่าหน่อยด้วยค่ะทุกคน
ใช่ฮะ น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง อือหือ สีมันดีเดือดมากๆเลยว่าดี
หมายถึงกางเกงคุณเหรอคะ
โห ไม่ใช่ฮะ มายืนนี่ยืนนี่ยืนมา ลุยครับ
อือหือ
อืม
มันช่างง่ายได้นะ
เด็ดมาก ดูเนื้อปลาดิ อืม มาฮะ ฟินจริงอร่อยครับ อืม ส่วนนี้เป็นลวกจิ้มฮะ
นี่ลวกจิ้มก็จะมีลูกชิ้นมีเนื้อปลานะ
นี่ ใช่ครับ เวลากินน้ำจิ้มราดแบบนี้นะฮะ
ฮะ
นี่ อื
อือหือ
มลุยครับ
ใครชอบความแซ่บ
อืม
แวะมานะจ๊ะ
โอ้เด็ดทุกส่วนนะครับสุดยอดมากแบบ
สุดยอดมากติดอยู่ที่คางจ้ะ
อืม